ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้คุณหยุดความคิดเดิมทันที วิธีการคืออะไรรู้ไหม ตอนที่คุณลืมตามาปั๊บ ก่อนที่คุณจะคว้าโทรศัพท์เดียอยากให้คุณจำไว้ว่ามือคุณสัญลักษณ์ของการจะคว้านั่นน่ะ ก่อนที่คุณจะไปคิด list งาน หรือไปคิด to do list ว่าคุณต้องตื่นขึ้นมาทำอะไร ก่อนที่จะไป replay ปัญหาของเมื่อวานนี้เนี่ย ให้คุณหยุดแล้วก็ถามตัวเองสักนิดนึงนะคะ สมมุติคุณกำลังจะหยิบปุ๊บ เอ๊ะ วันเนี้ยฉันอยากเป็นใคร ตั้งเจตนารมณ์ไปเลยค่ะ แล้วสมมติว่าคุณอยากเป็นใครใช่ไหม สมมติคุณตอบว่าฉันอยากเป็นคนที่มีสติ อะไรแบบเนี้ย อันนี้สมมตินะคะ แล้วคุณก็ใช้เวลาหลังจากนั้น พอเชื่อเดียไหมว่าไอ้โปรแกรมเดิมที่คุณติดมาแล้วเนี่ยว่าตื่นมานึกถึงปัญหาตื่นมานึกถึง to do list แล้วอยู่ดีๆให้คุณมาแบบหยุดแล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าวันนี้คุณอยากเป็นใคร ต่อให้คุณมีคำตอบว่าฉันก็อยากเป็นคนที่มีสติ ฉันก็อยากเป็นคนที่ไม่เล่นโทรศัพท์เยอะ ไม่ไถโซเชียลเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ คุณก็จะยังไม่เชื่อตัวเองหรอกค่ะว่าคุณจะทำได้ มันยังฝืนอยู่ในช่วงแรก